ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บนเขาปลายบัท 1 นะคะ นี่คือเขาปลายบัท 1 นะคะ ที่เราได้เดินขึ้นมาจากเส้นทางธรรมชาตินะคะ เขาปลายบัท 1 นี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นนะคะ ในคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ น่าจะมีเป็นสามหลังเนาะนะคะ น่าจะมีเป็นสามหลังนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนปราสาทบ้านพลวงนะคะ ปราสาทบ้านพลวงก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ภายในอาจจะตั้งเป็นรูปเคารพนะคะ ศิวลึงค์ แล้วก็รูปเทวรูปต่างๆนะคะ มากมายนะคะ อันนี้ก็คือศิลาแลงตัวเดิมนะคะ ที่เคยถล่มแล้วก็ถูกการปรักหักพังลงมานะคะ <coughs> สิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นสมบัตินะคะของบรรพบุรุษที่ได้ถูกสรรสร้างเอาไว้ให้พวกเรา ว่าบรรพบุรุษนี้เคยตัดหินเหล่านี้ แกะสลักหินเหล่านี้นะคะ จนกลายเป็นรูปร่างนะคะของปราสาทแห่งนี้ขึ้นมาอย่างสวยงามแล้วก็อย่างงดงามที่สุดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือโดยรอบนะคะของภูเขา เขาปลายบัท ซึ่งค่อนข้างมีความสูงแล้วก็ชันอย่างมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหม ทุกท่านเห็นภูเขาไหมคะ มีความเงียบแล้วก็มีความสงบ แล้วก็มีความสวยอย่างมากเลยนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวจะเก็บภาพงามๆนี้เอาไว้นะคะ ให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ